3ามห้าสี่สามสองหสสห้าหกเดแสห้า ห7 8 9็ดแปดเก้าสิบอมีสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่